สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ป่าที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและก็ภยันตรายจากคนจากสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมจากธรรมชาติใดๆก็ตาม ผมจานัทรับหน้าที่เป็นหน่วยตรวจตาลาดตระเวน ผู้พิทักษ์ป่านั่นเองครับ Forest Ranger Service วันนี้ดูซิว่าในการทำงานของผมนั้นจะต้องเจอกับอะไรที่น่าขนลุกกันบ้าง ตามผมเข้ามาเลยครับผม เกมสยองขวัญในป่าแบบนี้พี่เลยชอบชอบ โดยเฉพาะป่า ที่เป็นป่าเดียวกันนะถ้าชอบลงหน้าดากทองให้ <laughs> เอาละครับ The Forest Ranger Service นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่เบสจากชีวิตจริงเลยนะ สร้างมาจากเหตุการณ์จริง แล้วก็เรื่องราวของคนที่ชอบไปเดินป่านะครับ นี่เป็นมุมมองจาก เรื่องราวเหล่านั้น เราเป็น นักข่าวท่านหนึ่งที่เข้าไปตามหาคนเดินป่าที่หายตัวไป ซึ่งวิธีการที่จะเข้าไปหาเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ก็คือเราไปสมัครเป็นผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยแหละครับ Forest Ranger Service เพื่อที่จะได้เข้าไปเดินป่าตอนกลางคืน คือจริงๆเราเป็นนักข่าวนะ แต่เราแฝงตัวไปทำหน้าที่นี้เพื่อให้ได้เข้าไปเดินป่าตอนกลางคืนนั่นเอง เป็นเขาเรียกว่าเป็นความทะเยอทะยานมากนะ เป็นนักข่าวดีๆไม่ชอบ อยากเข้าไปสำรวจป่าตอนกลางคืนแบบกฎหมายก็เลยไปสมัครเป็น ผู้ตรวจตาผู้ลาดตระเวนป่าในตอนกลางคืนครับ หาทำแท้ๆ และนี่ฮะ เริ่มมาผมเดินกลับหลังก่อนเลย ไม่รู้เป็นอะไร โรคจิต มีเสียงคนเดินใช่ไหม ที่ไม่ใช่เสียงผมอะ ใช่ไหม และในที่แบบนี้ถ้าจะมีคนหายตัวไปก็ไม่แปลกเลยเฮียมืดมาก ไปตามทางดูครับ บรรยากาศวิเวกวิเวงโหวงสุดๆ แล้วเหมือนเราบันทึกกล้องไปด้วยนะครับเนี่ย เพราะเราแบบ มีความเป็นนักข่าวอยู่นะ แอบเอากล้องวิดีโอมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เกมนี้เหมือนจะให้เดินตามทางครับ นอกลู่ไม่ได้เลย ผมพยายามนอกลู่ตลอด ผมชอบนอกลู่ แล้วในป่าที่เต็มไปด้วยหมอก เฮีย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 อะไรเนี่ย กลับเลยได้ไหมวอหนึ่งเรียกวอสองขอกำลังเสริมด่วน ไอ้เฮียไม่ไหวนะ เพลงบิวจัด เสียง รอบหูมาก กูใส่หูฟังเปิดสุด เสียงมัน เซอร์ราวสุดๆ เสียงเหมือนมีหมีมีหมา มีหมูป่ามีเหี้ยเต็มไปหมด คือนอกจากความน่ากลัวของความมืดแล้วเนี่ย มันก็มีสัตว์ด้วยนะครับ ถ้าเดินป่ากลางคืนจริงๆจะรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยก็คือสัตว์ป่าเนี่ยนะครับ กูได้ยินเสียงหมูป่าเนี่ย หรือเปล่าวะเนี่ยเสียงตัวเหี้ยวะเนี่ย โอ้โหมึง ละงมไปปะเนี่ย สัตว์กูจะโดนแดกปะเนี่ย หลังเข้าปะเนี่ย <laughs> โอ้ย ไม่ไหว เสียงจีหูมากใครใส่หูฟังแบบผมนี่รู้เรื่องแน่นอนเฮ้ย อะไรอ่ะมาจากไหนอ่ะชายชุดแดงคนนั้น ไม่มีหน้าด้วย เอ๊ะ เอ้า เอ๊ะ
Hey there, night crawlers. You're locked in with Station 5, where the news takes a walk on the wild side. I'm your man in the shadows, Mike Stone.
สวัสดี
Have you guys heard about these missing
คน ที่ชอบท่องราตรีทั้งหลายนี่คือสถานี ข่าวที่
all over our national parks? This isn't something you hear about anymore,
มี ข่าวที่ เขาเรียกว่า
but check out
ฉาวโฉ่ที่สุด
according to the latest data from the National Park Service,
ช่วงนี้มีคนเดิน เขาหายตัวไป
around 1,000 to 2,500 people go missing in national parks and forests each year.
จากข้อมูลที่ได้มาของอุทยานแห่งชาติ มีคน ประมาณ 1,000 ถึง 2,500 คนหายตัวไป
Death Valley, Yellowstone, Cascades,
ในอุทยานแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็น Death Valley Yellowstone Cascade
all kinds of reports of missing people.
มีข่าวการหายตัวไป
The numbers are massive.
มากมาย จำนวนตัวเลขที่หายตัวไป ก็มากจริงๆมหาศาลมาก
I've got a few examples here. One hiker found after days in the woods,
ๆฉันมีเรื่องของคนคนหนึ่งจะมา เล่าให้ฟัง
couldn't recall basic details about their hike or how they got lost.
มีนักเดิน ป่าคนหนึ่ง
Now, folks,
ถูกพบ ตัวโดยไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปได้ยังไงในป่า
these aren't isolated incidents. Another displayed signs of acute paranoia,
แถมมีอาการ
claiming they were being watched by unseen
ตื่นตระหนกตกใจ อ้างว่าพวกเขาถูกจับตาดูโดย
entities among the trees.
สิ่งมีชีวิตบางอย่างที่พวกเขามองไม่เห็นอยู่ในต้นไม้เหล่านั้น แต่ว่าตอนที่เราเล่นเมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ของคนที่ไปเดินป่านะครับ แล้วตอนนี้เราน่าจะเป็นนักข่าวแล้วล่ะกูว่าฟังสถานีวิทยุเหมือนแบบไอ้เหี้ยเดอะโกสอะ ข่าวการหายตัวไป ของจำนวนคนหลักพันเลยนะครับ 1,000 ถึง 2,500 คนหายตัวไปในอุทยานแห่งชาติเหล่านี้ คนที่ไปเดินป่าบ้างอะไรบ้าง บางคนหายตัวไปแล้วโผล่มาทีนึงก็อ้างว่าแบบว่า มีคนแอบมองพวกเขาอยู่ในความมืดในต้นไม้อะไรเงี้ย เหมือนเมื่อกี้ที่กูเจอเลยเหี้ยอย่างหลอน แล้วมีชายชุดแดงด้วย แล้วตอนนี้เราก็กลายเป็นคนที่มาขับรถ อยู่กลางอุทยานเหล่านี้ละมั้งคิดว่านะ ก็ ขับรถไปตามทาง มึงไม่เปิดไฟหน่อยเหรอวะมืดชิบหาย ในรถมึงเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย ผมว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่นะครับ ตอนนี้เราน่าจะรับบทเป็นนักข่าวคนนั้นแล้ว ก่อนหน้านี้เราน่าจะเป็นคนที่ไปเดินป่าเป็นแบบ คนที่หลงทางในป่าอะไรอย่างเงี้ยที่หายตัวไป แล้วเหมือนจะเจอจุดพักรถว่ะ ปั๊มน้ำมัน แวะหน่อยไหม เดี๋ยวไม่พ้นด้วย แล้วเราเลี้ยวเข้ามาจอดที่จุดพักรถครับ Quick and go แล้วมีสายตาเหมือนจ้องมาจากป่าข้างนอกด้วย เฮ้ยเหมือนกำลังดูหนังผี น้ำมันตอนนี้ราคา แรงอยู่นะ เข้ารถเลยก็ได้ หรือกูเข้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารก่อน ในร้านก็ มีมุมให้นั่งนะครับ มีผลไม้ขาย มีตู้เครื่องดื่มอะไรเงี้ย แม่งจ้องหน้าเราแบบ ไม่พัก ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของรถคันดำนะ ลองคุยกับเจ้าของร้านดูก่อน
Evening. What can I get you?
สวัสดี คุณอยากได้อะไรหรือเปล่า เราก็เลยบอกว่าผมแค่แวะมาเติมเสบียงนะครับ พอดีผมเป็นผู้ดูแล อุทยานคนใหม่ New Ranger นะก็เป็นแบบหน่วยลาดตระเวนแหละ คือถ้าตามเนื้อเรื่องที่อ่านมาเนี่ย เราเป็นนักข่าวที่แฝงตัวมาเป็นหน่วยลาดตระเวนเนาะ มาเป็น Ranger เนาะ ก็พูดไปตามนั้นครับ แวะซื้อเสบียง
Another one, huh?
อีกแล้วเหรอ
You guys are a dime a dozen.
พวกนายเนี่ย มาเพิ่มอีกคนแล้วอย่างนั้นเหรอ ดามเนี่ยมันแปลว่า พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับถามก่อน คือทำไมถึงบอกว่ามีใหม่คนแล้วอะไรเงี้ย
There's a new guy here just about every other month.
ก็มันมีคนใหม่มาที่นี่ทุกๆเดือนเลยนะสิ เปลี่ยนพนักงานตลอด
Some people just don't last out in the woods. It can get a bit creepy, you know.
บางคนเนี่ย ทนไม่ไหวหรอกเวลาที่ต้องเข้าไปในป่า เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันน่ากลัว รู้ใช่ไหม เออเชีย ใช่ น่ากลัวจริงป่าเมื่อกี้ที่กูเข้าไปเดินอ่ะ เกิน กูซื้อแตงโมแล้วกันงั้น คุยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แล้วคือแม่งพูดจาขู่ ด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัว แล้วกูจะทำอะไรได้อีก สบงเสบียงอะไรก็ไม่ซื้อด้วยนะ ไปจากที่นี่ดีกว่า ไปทำงานที่ต้องทำงานที่เรารัก เอาละครับ ในเมื่อโดนขู่ขนาดนี้ เราก็ไปทำงานกันเถอะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
Recent reports from these search and rescue teams highlight a puzzling trend. A significant number of those who are located after going missing in the wild often exhibit strange mental conditions. We're talking about disorientation,
มี รายงานถึงคนที่หายตัวไป
memory loss,
ในป่าและถูกค้นพบ
and in some cases,
ภายหลังจากนั้นมาเขาบอกว่าคนเหล่านั้นมักจะมีอาการทางจิต
off bizarre behavior
สูญเสียความทรงจำ
that leads rescuers and medical professionals baffled.
มีอาการแปลกๆ
But some of these disappearances just don't make any sense.
แต่การหายตัวไปเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อย
You got experienced hikers, forest workers,
make sense เลยครับ อย่างแบบนักเดินเขาที่มี
lumberjacks,
ประสบการณ์บางคน
and even rangers.
คนที่ทำงานในป่า หรือแม้กระทั่งหน่วยลาดตระเวนเองอยู่ดีๆก็หลงป่าได้ยังไง
Just about 5% of the
ถูกไหม
are ever found.
แต่มีเพียง 5% ของคนเหล่านี้ที่หายไป
They just go missing
ที่ไม่สามารถค้น
any trace.
พบ
They search for these people for weeks, and they find absolutely nothing.
ได้อีกเลย ครับ คือหายไปเลย พวกเขาตามหาคนเหล่านี้เป็นสัปดาห์แต่ก็ไม่เจออะไรเลย
Staggering And it's got us wondering what exactly is happening out there in the wilderness. What if I told you there's a secret experiment going on right under our noses?
เราก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในป่านั่นกันแน่ครับ ถ้าผมจะบอกคุณว่ามีการทดลองลับซ่อนอยู่ในป่านั่นแหละ
The government, the shadowy figures in black suits,
รัฐบาลหรือเงา มืด หรืออะไรก็ตามที่เป็นเงาดำเป็นผู้ชายในสูทสีดำอะไรอย่างเงี้ย
they're
คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นวิทยุแบบเหมือน The Ghost แบบรายการเล่าเรื่องผีเขาก็จะแบบว่าพูดไปเรื่อยครับ แต่มันก็คงมีข้อมูลความจริงบางอย่าง ข้อมูลที่เขามาพูดบางอย่างที่บอกว่ามันน่าแปลก คนที่หายตัวไปและถูกค้นพบอ่ะ ส่วนใหญ่จะมีอาการทางจิตตามมาสูญเสียความทรงจำเห็นภาพหลอน แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นคือคนที่หายตัวไปส่วนใหญ่เป็นคนที่มีประสบการณ์การเดินป่าอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะหลงทางได้ หรือแม้กระทั่งหน่วยลาดตระเวนเองก็ตามก็ยังหลงป่าได้ Ranger ก็คือเราเนี่ย อาชีพเราเนี่ยแหละ สะพานนี่เหมือนกูเคยผ่านมาแล้วป่าวะ เอ๊ะใช่สะพานนั้นผ่านมาแล้ว แล้วทำไมวนกลับมานี่อีกอะเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ อะไรอะแต่ผมสงสัยนะมันมีมุมกล้องจากตรงนั้นอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นวะ รอบนี้ผู้ชายชุดดำหายไปแล้วด้วยนะครับ คุยกับเฮียนี่ดิ ดูเหมือนมีบางอย่างที่คุณกำลังตามหา มันหายไปหรือยังไงฮะ คืออะไรอ่ะ บางอย่างที่เราตามหามันหายไป นี่หรือเปล่า แล้วทำไมถึงมีข้อมูล นี่มันกระเป๋าที่มีเอกสารเกี่ยวกับคนหายตัวไปนี่นา ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเฮียนี่แม่งแปลกๆแล้วมึงอะ
New ranger, huh? They come and go like the wind. Whispering pines play tricks, you'll find.
หน่วยลาดตระเวนคนใหม่อย่างนั้นเหรอ พวกเขามาแล้วก็ไปเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านเลยนะ ดูเหมือนป่ากำลังเล่นกลกับนายแล้วล่ะ เดี๋ยวนายก็รู้เอง เราเลยพูดว่า ผมว่าผมหลงทางอะครับ คุณช่วยบอกทางผมหน่อยได้ไหม
Lost a hiker recently. Vanished in the woods, swallowed whole. Happens more than you'd ever be told.
แม่งพูดเป็นกรอ่ะทุกคน หลงทางเหรอ ก็เหมือนกับพวกนักเดินป่า ก่อนหน้านี้ หายตัวไปในป่า โดนกลืนทั้งเป็น เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากกว่าที่นายเคยได้ยินมาอีกนะ
Been here a while, seen the faces change.
เอ๊ะ
Rangers like you, their stories rearrange. Something in these woods, something strange.
มันพูดเป็นกรไอ้เหี้ย มันบอกว่าฉันอยู่ที่นี่มาสักพักแล้ว ฉันเห็น คนเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พวกหน่วยลาดตระเวนเหมือนนายเนี่ย เพียงแต่ว่าเรื่องราวมันถูกเรียบเรียงใหม่ มีบางอย่างในป่านี้ บางอย่างที่แปลกประหลาด
Good luck, Ranger.
ขอให้โชคดีนะ
The forest's a maze. It knows who stays and who decays.
ป่านี้มันก็เหมือนเขาวงกต มันรู้ว่าใครที่ควรจะอยู่และใครที่ควรจะตาย อะไรอ่ะ นี่ถ้ากูวนอีกรอบนึงเนี่ย ก็คือกูกลับมาที่นี่ แต่ผมว่านะ เราจะต้องเดินเข้าไปในนั้นมากกว่า แต่ผมจะขออนุญาตลองขับอีกสักรอบหนึ่งอ่ะ รอบที่3 คือถ้ามึงยังวนกลับมาที่นี่อีกแล้วก็
You know, the voices in my head are getting louder.
มีข่าว อีกแล้วครับ
And tonight, they're whispering your name.
เฮ้ย
Buckle up.
ไอ้เชี่ย
<laughs> There's this hiker.
เมื่อกี้หน้าคุณลุง นี่
Search and rescue teams finally found him. It was a scene.
เสียงวิทยุก็ แบบว่า
The hiker, emaciated, ragged, had resorted to desperate measures. The evidence of his ordeal was written in the mutilated flesh of his own fingers, chewed and gnawed in a desperate bid for sustenance.
อะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะ
Wow! This sucker, he ate his own fingers.
ดูเหมือนว่าคนที่หายตัวไป
Must have been out of his mind.
คนหนึ่งนะครับ กินนิ้วตัวเอง
Sheer
You will never get out of these woods.
เฮ้ย อะไรอ่ะ กลับมาอีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ยรอบนี้มีคนมายืนอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไฟแดงอะเนี่ย หนักแล้วเนี่ยให้เดินเข้าไปแน่นอน ทำไมไฟแดงแล้วอะแล้วรอบนี้ แปลกแล้วเนี่ยมึงแปลกแล้วไอ้เหี้ยลุงมึงแปลกแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย กูกดไฟเขียวได้ไหมไม่ได้ด้วย เหี้ยเนี่ยลุง
In shadows deep, where trees entwine, a mystery unfolds, a tale malign. Through tangled woods, where whispers soar,
จะให้กูเข้าป่าแล้วแหละ
lost are hikers, seen no more.
พูดเป็นกรนะครับมันบอกว่าให้เข้าไปในป่าที่มีเงามืดนั่นแหละ ความลับจะถูกเปิดเผย
Answer the call on the forest breeze. Each ring, a step closer, unravel the twine. Find the hikers lost, where the shadows align.
ให้ตามเสียงโทรศัพท์เข้าไปในสายลมของป่าแห่งนั้น เสียงโทรศัพท์แต่ละอันก็จะเข้าใกล้ ความลับและตามหาคนที่หายไปได้
Well, are you gonna pick it up?
ตกลงแกจะรับสายนั่นไหม ก็ต้องรับแล้วไหมอะมึงขวางประตูกูอะ
Hello?
ฮัลโหล นั่นใครอะครับ ตื่นดิเฮีย เอ้า เมื่อกี้คือความฝันเหรอครับ และนี่คือที่ทำงานเราก็คือเราอยู่ในป่า หอลาดตระเวนเนี่ย
Anyone there?
ฮัลโหลตกลงมีใครอยู่ที่นั่นไหม เฮ้ยเนี่ยอยู่ในสายโทรศัพท์เหรอครับ แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนอะ นี่มันของของฉันนี่นายังไม่ได้แกะกล่องเลยมีเสียงฮัลโหลอยู่นะครับ
Tower 6.
นี่ไง หอคอย6ได้ยินฉันไหม
Over.
ฮัลโหลทราบแล้วเปลี่ยน
So, how was your first night?
คืนแรกของนายเป็นยังไงบ้างเนี่ย แล้วก็ตอบไปว่าก็น่าสนใจดีนะฉันฝันร้ายอ๋อที่ผ่านมาเมื่อกี้คือฝันร้ายเหรอครับ
That's my bad. Shouldn't tell you
ความผิดฉันเองอ่ะฉันไม่น่าเล่า
stories on your first day.
เรื่องผีให้นายฟังเลยนะในคืนแรก เราก็เลยถามว่าตกลงนั่นเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นใช่ไหม
Actually, no. One of the guys overheard it down at the station.
จริงๆแล้วก็ไม่หรอก นะ
Pretty weird, right?
ก็มีคนของเราคนหนึ่งเคยได้ยินเรื่องนี้มานั่นแหละ แปลกดีใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เรื่องโกหกหรอกนะ Forest Ranger Service The Pilot ฉันพาหมาไปเดินเล่นในป่าวันหนึ่ง เขาชอบไปเดินไปวิ่งของเขาเองแล้วเขาก็ หลงทางกับเขาพัดกับเขาไป ฉันก็เลยไปตามหาเขาอยู่ดีฉันก็มองเห็นที่พื้น ฉันมองลงไปที่พื้นนั่น ที่มุมสายตาของฉันฉันเห็นผู้ชายในชุดสีแดงยืนอยู่ตรงหน้าฉัน พอฉันมองหน้าเขา ฉันจะพูดอะไรกันสักอย่างเขาหนึ่งเขาก็หายตัวไป ฉันตกใจเล็กน้อยและฉันก็รีบวิ่งกลับบ้านในทางที่ฉันมาถึงที่นี่ ฉันพยายามมองหาเจ้าหมาน้อยของฉันพอฉันหันกลับไป เพื่อที่จะเดินกลับบ้าน และอยู่ดีตรงหน้าฉันก็มี ขากวางถูกฉีกทิ้งไว้ที่พื้น จากนั้นฉันก็ไม่เดินไปทางนั้นอีกเลย นี่คือเรื่องที่เขาเล่า อย่างนั้นแหละฮะ จบแล้วครับ งงไหมฮะ คือไม่ต้องงงนะ คือทั้งหมดเนี้ยมันเป็น เอาง่ายๆ เหมือนรวมเรื่องผีเกี่ยวกับเรื่องน่ากลัวในป่า ประมาณนั้น ตอนเปิดมาเนี่ยเป็นเรื่องของเรื่องหลอนของคนเดินป่าใช่ป่ะ เดินป่าแล้วเจอชายชุดแดงอะไรเงี้ย แล้วถัดมาก็เป็นเรื่องของคนที่ขับรถวนแล้วก็หลงป่า วนลูปออกจากป่าไม่ได้อะไรเงี้ยครับ สุดท้ายคือสรุปว่าเราอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนั่นแหละที่ทั้งหมดนั้นอาจจะเป็นแค่ความฝันร้ายที่เกิดขึ้นในหัวเราก็ได้ทำงานจนหลอนอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วเขาก็บอกว่าเบสจากเรื่องจริงเนาะทุกส่วนที่มาประกอบกันในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกที่เป็นช่วงเดินป่า ช่วงที่2ที่เป็นช่วงขับรถแล้ววนหลงทางออกจากป่าไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องเล่าสุดท้ายที่เล่ามาเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นในป่า เกมนี้ทำบรรยากาศได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ประติดประต่อสักเท่าไหร่ เกมมันอาจจะแบบว่าจบแบบตัดจบไปอะไรเงี้ย ถ้ามันมีต่อแล้วสรุปขมวดรวมให้ก็น่าจะดีกว่านี้ แต่โดยรวมแล้วผมชอบบรรยากาศเกมนี้นะ ดีอยู่ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าอยากสมัคร member ดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบล่วงหน้าก่อนใครเลยก็กดปุ่มสมัครที่นี่ปุ่มจอยนะครับ เข้าร่วมกับพี่นัทได้เลย 30 บาทต่อเดือนวันละบาทเท่านั้นครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ